สวีดัสสวัสดีที่นี่ร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ วันนี้มาเสนอโปรโมชั่นหัวสปริงเกอร์นะคะ เรามารู้สเปคกันก่อน ตัวนี้ 2 นิ้วครึ่งนะคะ ระบบลูกปืนไหลลื่นยิงไกลนะคะ ไม่ใช่สปริงแบบเดิมๆ และลูกค้าจะหมุนรอบปรับองศาได้ ปรับ 10 30 60 90 180 หรือรอบ 360 องศาก็ได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้องศาเราก็ถอดตัวนี้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ไซส์ 2 นิ้วครึ่งบูทด้านในนะคะ จะเป็นทองเหลืองแท้อย่างนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไปซื้อร้านอื่น ยิงไม่ได้ยิงไม่ไกล ไม่ต้องมาถามเจ๊นะคะ ข้อมูลร้านอื่นเจ๊ไม่สามารถล่วงรู้ได้ ถ้าใครซื้อร้านเจ๊เจ๊จะมีคลิปวิดีโอการประกอบการใช้งาน การดูแลให้ แต่ถ้าเป็นลูกค้าร้านอื่นเจ๊ไม่ให้นะคะ ถ้าซื้อ 2 นิ้วครึ่ง ตัวนี้ไป 1 ตัวนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาท 1 ตัวแบบนี้นะคะ 1,900 บาท
ตัวนี้สเปคเขาจะอยู่ที่ 30-40 เมตรนะคะ test ทดสอบมาแล้ว สเปครัศมียิงไกลนู่นยิงออกไปนะคะ จะได้ 30-40 เมตร
ไซส์ 2 นิ้วครึ่ง ราคา 1,900 บาทนะคะ นี่ ถ้าลูกค้าซื้อ 3 ตัว 1 2 3 คูณไป 3 ตัว ราคาชุดละ 1,900 บาท ถ้าซื้อ 3 ตัว จะเหลือเพียง 4,500 บาทนะคะ 1,900 ถ้าซื้อ 3 ตัวเหลือ 4,500 บาท 4,500 บาท 3 ตัวคุ้มกว่าค่ะ ต่อไป 2 นิ้วนะคะ ไซส์ 2 นิ้ว ตัวนี้งานเหล็กหล่อไหม
เด็กรอครับ
เราเป็นเหล็กหล่อ 2 นิ้วนะคะ ระบบลูกปืนไหลลื่นยิงไกล สีฟ้าตาเจโหดนะคะ สปริงเกอร์สีฟ้าตาเจโหด ระบบลูกปืน ไหลลื่นยิงไกล เหมือนเดิมค่ะ ปรับองศาได้หมุนรอบ 360 องศา ปรับองศาได้ 30 60 90 เข้ามุมก็ 90 องศา เข้ามุมที่นะคะ ใครจะปรับกี่องศาปรับได้หมด บูทด้านในเป็นทองเหลือง การันตีคุณภาพค่ะ เจ๊คัดมาแล้ว ร้านไหนเอาของถูกมาขาย อย่าได้แคร์ ราคาดีกว่าแพงกว่า แต่คุณภาพดีกว่า ซื้อทีเดียวจบค่ะ ตัวนี้นะคะ แต่ของเจ๊ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นนิ้วครึ่ง 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งนะคะ จะมีตัวเตะน้ำเนี่ย เพิ่มเติมนะคะ จะมีตัวตีน้ำกระจายน้ำเพิ่มให้นะคะ ลูกค้าบางคนดูของถูก ดูแต่ราคาแต่ไม่ได้ดูตัวนี้ เรามีให้ทุกตัวนะคะ เนี่ยค่ะ นิ้วอันนี้2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งก็มีนะคะ เนี่ย นิ้วครึ่งก็มีเนี่ยนี่ นิ้วครึ่งก็มี มีทุกรุ่นทุกไซส์นะคะ สเปคการยิงไกลรัศมียิงไกลยิงจากนี่ออกไปนะคะ รัศมียิงไกลของไซส์2 นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ 20-25 เมตร รัศมียิงไกลอยู่ที่ 20-25 เมตร ยิงไกลนะคะถ้าเจอปั๊มแรงดันสูงๆอ่ะไปถึงได้ 30 เมตรนะคะ เจ๊เคยใช้ปั๊มแรงดันสูง 3 นิ้วมาแล้วนะคะ ยิงได้ 28-30 เมตรได้นะคะ ตัวเนี้ยสเปคจริงเขาจะอยู่ 20-25 เมตร ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,400 บาท 2 นิ้วไง 1,400 บาทนะคะ โปรโมชั่นถ้าซื้อ 3 หัว 3,000 บาทค่ะ 3 หัว 3,000 บาท ตกหัวละพันโคตรคุ้มค่ะ ใครไม่ซื้อก็แล้วแต่ อ่ะ ต่อไปไซส์นิ้วครึ่งนะคะ ไซส์นิ้วครึ่ง ตัวนี้ เหมือนเดิมค่ะ สีฟ้าตราเจ๊โหดนะคะ เป็นระบบลูกปืน ไซส์2 นิ้วนิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง เป็นระบบลูกปืนทั้งหมดค่ะ ปรับองศาได้ตามใจชอบ 360 องศาหมุนรอบได้ สเปคเขาจะอยู่ที่ 10-15 เมตร แล้วก็มีตัวเตะน้ำกระจายน้ำได้เหมือนกัน บูชด้านในเป็นทองเหลืองทุกตัวนะคะ นี่ ตัวนี้รัศมียิงไกลนะคะ จะอยู่ที่ 10-15 เมตร ไซส์นิ้วครึ่ง รัศมียิงไกล 10-15 เมตร ถ้าเจอปั๊มแรงดันสูงนะ เจ๊เคยยิงได้ 18 เมตร 20 เมตรได้ ยิงไกล 10-15 ถ้ารอบวงก็ 30 เมตรนะคะ ถ้ารอบวงก็ 30 เมตร ตัวนี้ราคาชุดละ 1,200 บาท หัวละ 1,200 บาทเนี่ยได้แค่นี้เลย 1,200 บาท นิ้วครึ่งนะคะ ถ้าซื้อ 3 หัวเหลือ 2,500 บาทค่ะ 3 ชุดนะคะ 1 2 3 ถ้าซื้อ 3 ชุด เหลือ 2,500 บาท โคตรคุ้มค่ะ ราคาตกตัวหนึ่งไม่ถึงพันนะคะ ราคาต่อตัวไม่ถึงพัน ปีนี้เจ๊นำเข้ามาเยอะ บอกเลยว่าราคากระชากใจแต่ต้องซื้อโปรโมชั่นนะคะ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ ทั้งทางเพจทางไลน์ในเวลาราชการเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ปิดอย่าคิดโทรมา แล้วโปรโมชั่นจะมีเฉพาะหน้าเพจ ถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นไหนให้แคปหน้าจอมา ไม่มีการนำเสนอโปรโมชั่นในทางแชททางไลน์นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่ทางเพจให้แคปหน้าจอมา ส่วนคลิปวิดีโอ การยิงการ test เจ๊มีครบทุกรุ่น ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามา เจ๊จะส่งวิดีโอให้ วิธีการประกอบ วิธีการดูแล วิธีการใช้งานเบื้องต้นยังไง ขอเราได้ ถ้าซื้อสินค้าร้านเรานะ ถ้าซื้อสินค้าร้านอื่นไม่ต้องมาขอนะคะ เราไม่ให้ดูแลกันไป ลูกค้าเรากลุ่มชนกลุ่มน้อย แต่เราจะดูแลลูกค้าของเราให้ดีที่สุด ถ้าลูกค้าร้านอื่นไม่ต้องมาถามนะขี้เกียจตอบแทนเขา แล้วก็คลิปวิดีโอเราจะส่งให้ลูกค้าได้ต่อเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าร้านเราไปแล้วนะคะ วิธีการดูแลรักษาการประกอบค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาทั้งทางเพจทางไลน์ได้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์